สวัสดีแฟนๆ Jujutsu Kaisen หรือมหาเวทย์ผนึกมารทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปสปอยเนื้อเรื่องภาคย้อนอดีต และก่อนเหตุการณ์ชิบูย่าไปแล้ว ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วกับการสปอยมังงะมหาเวทย์ผนึกมารกับภาคอุบัติการณ์ชิบูย่า ส่วนใครที่ยังไม่รู้เนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมได้นะครับ เพื่อความต่อเนื่องของเนื้อหา แต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ภาคนี้เนื้อเรื่องจะยาวมาก ผมคงไม่เอาให้จบในคลิปเดียวนะครับ อาจจะแบ่งเป็นหลาย ๆ part เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบแปด เวลา หนึ่งทุ่ม ซึ่งตรงกับวันฮาโลวีน ได้มีม่านพลังหรือโทบาริถูกกางเอาไว้ โดยมีห้างแห่งหนึ่งเป็นศูนย์กลาง ซึ่งเป็นม่านที่ขังเฉพาะคนทั่วไปเท่านั้น คนทั่วไปสามารถเข้าได้แต่ออกไม่ได้ ส่วนผู้ใช้คุณไสยสามารถเข้าออกได้ปกติ ในขณะเดียวกันฝ่ายโรงเรียนสายเวทได้ทำการแบ่งกลุ่มเอาไว้ โดยให้แต่ละกลุ่มมีผู้ใช้คุณไสยระดับหนึ่งหรือสูงกว่าเป็นหัวหน้าทีม ซึ่งทีมแรกจะมีนานามิเคนโตะ อิโนะทาคุมะ และฟูจิงุโระเมงุมิ ทีมที่สองจะมีเซนอินนาโอมิโตะ หัวหน้าตระกูลเซนอิน เซนอินมากิ และคุกิซากิโนบาระ ทีมที่สามจะมีคุซาคาเบะอาซึยะ และแพนด้า และทีมที่สี่ทีมสุดท้ายจะมีเมเม อุยอุยน้องชายของเมเม และอิตาโดริยูจิ ภายในของโทบาริมีกลุ่มคนที่ถูกต้อนเข้ามาข้างในโดยมีม่านที่มองไม่เห็นขังเอาไว้ แล้วถูกบอกให้ตะโกนเรียกให้โกโจมาช่วย ซึ่งจริงๆแล้วคนทั่วไปจะไม่รู้จักโกโจ เพราะแม้จะเป็นคนดังในโลกสายเวท แต่สำหรับคนทั่วไปแล้วโกโจไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเป็นพิเศษ และทางฝั่งโรงเรียนสายเวทนั้นก็ได้มีแผนนั่นก็คือให้โกโจซาโตรุเข้าไปจัดการคนเดียว ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด ที่เกณฑ์คนมาเยอะๆนี่ก็คือรอเก็บงานเหลือๆของโกโจอยู่ด้านนอกเท่านั้น บ่งบอกได้เลยนะครับว่าแม้ชายคนนี้จะชอบเกรียนแตกแล้วก็มีนิสัยบ้าๆบอๆแต่ว่าเรื่องความเก่งนี่คือต้องยกให้เลย ขนาดที่ว่าเบื้องบนไว้วางใจให้ทำงานใหญ่คนเดียว เวลา สองทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีโกโจซาโตรุถึงที่เกิดเหตุ เขาได้มองและประเมินสถานการณ์สักพัก แล้วก็พูดออกมาว่า พอจะเข้าใจจุดประสงค์ของพวกแกแล้ว เดี๋ยวฉันจะเล่นด้วยแล้วกัน ตัดภาพมาที่กลุ่มของเมเม ยูจิที่กำลังโวยวายว่าทำไมถึงให้อาจารย์โกโจออกโรงคนเดียวล่ะ แล้วเมเมก็ได้รับข้อมูลมาว่ามีโทบาริชนิดเดียวกันกางเอาไว้ที่สถานีรถไฟที่อยู่ล่างสุดของห้างแห่งนี้ กลุ่มของเมเมก็เลยมุ่งหน้าไป ทางด้านโกโจที่สังเกตว่ามีทางเชื่อมลงไปที่สถานีด้านล่าง ก็เลยลองลงไปดู แล้วก็ได้พบกับโจโกะ ฮานามิ และโจโซ จากนั้นก็เปิดฉากการต่อสู้แบบหนึ่งรุมสาม ฮานามิใช้ร่างไม้ปิดทางเข้าด้านบนที่โกโจลงมา ซึ่งโกโจก็ได้พูดไปว่า ไม่เห็นจะต้องทำอย่างนั้นเลย ยังไงผมก็ไม่คิดจะหนีอยู่แล้ว เพราะถ้าผมหนีอ่ะก็จะฆ่าคนที่นี่ใช่ไหมล่ะ โจโกะจึงตอบไปว่า เข้าใจผิดแล้ว จะหนีหรือไม่หนี พวกข้าก็ฆ่าคนพวกนี้อยู่ดี จากนั้นเหล่าฝูงชนก็ถูกดันเข้ามาหาโกโจ แล้วทั้งสามก็เริ่มฆ่าคนทั่วไป ในขณะเดียวกัน โจโกะและฮานามิก็ฉวยโอกาสเข้าไปโจมตีโกโจ โดยทั้งสองได้ทำการใช้วิชาขยายอาณาเขต การขยายอาณาเขตหรือ เรียวอิคิเทนเอ็นจะคล้ายกับชินคาเงะริวคันอิริวอิคิ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร สามารถย้อนไปดูคลิปนี้ของผมได้นะครับ ผมอธิบายไว้แล้ว การกางอาณาเขตกับขยายอาณาเขตนั้นมันต่างกันยังไง กางอาณาเขตหรือริวอิคิเทนไคคือการขังผู้ใช้และศัตรูเอาไว้ในพื้นที่ที่หนึ่ง โดยเจ้าตัวที่ใช้วิชาจะได้เปรียบ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการขยายอาณาเขตหรือ ริวอิคิเทนเอ็นนะฮะ จะเป็นการเคลือบอาณาเขตไว้รอบๆตัวของเจ้าของ เวลาโจมตีจึงทำให้โดนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โกโจไม่สามารถใช้มุคาเกียนป้องกันได้ ซึ่งข้อเสียนั่นก็คือ ถ้าหากว่าใช้ขยายอาณาเขต จะไม่สามารถใช้พร้อมกับพลังประจำตัวของแต่ละคนหรือพลังที่มีมาแต่กำเนิดได้ ซึ่งพลังประจำตัวก็คืออย่างเช่นของโจโกะจะเป็นพลังไฟ ฮานามิจะเป็นพลังพืชอะไรพวกนี้ครับ แล้วจากนั้นก็ตัดภาพย้อนไปที่โจโกะนั่งคุยกับเกโท เกี่ยวกับพลังของโกโจซาโตรุ ว่าเขาจะสามารถแสดงพลังออกมาได้มากที่สุดก็ตอนที่เขาอยู่คนเดียว เพราะไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้วิชาแบบไหน ถ้าอยู่ข้างๆเขาก็เป็นได้แค่ตัวถ่วง เกโทจึงได้วางแผนส่งผู้ไร้วิชาให้ไปอยู่รอบๆตัวของโกโจ เพื่อที่จะไม่ให้โกโจได้ใช้พลังอย่างอิสระ ถ้าเกิดว่าใช้อากะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้คนที่อยู่รอบๆไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ถ้าใช้อาโอะก็ไม่แรงพอที่จะทำความเสียหายให้กับโจโกะแล้วก็ฮานามิได้ รวมถึงถ้าเคลื่อนย้ายความเร็วสูงด้วยอาโอะ ถ้าเกิดเผลอไปโดนคนทั่วไป มันก็เหมือนกับโดนรถสิบล้อชน ผู้ที่โดนก็จะตายทันที สรุปก็คือในสถานการณ์แบบนี้ โกโจแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย และข้อสุดท้ายถ้าเกิดโกโจกางอาณาเขต คนปกติรอบๆก็จะโดนไปด้วย มีแค่ตัวเขาและคนที่เขาสัมผัสแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะไม่ได้รับผล แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถแยกเอาแค่ศัตรูเข้ามาในอาณาเขตได้ คนจำนวนมากที่อยู่ด้านนอกก็จะถูกดันติดกับม่านและตายอย่างแน่นอน แต่โจโกะกับฮานามิเองก็ห้ามใช้กางอาณาเขตเช่นเดียวกัน เพราะถ้ามนุษย์ตายหมด โกโจก็จะไม่มีทางเลือก จะต้องกางอาณาเขตสวน และคงรู้ใช่ไหม ถ้าดันอาณาเขตสู้กันใครจะชนะ เกโทบอกว่าให้ซื้อเวลาไว้สัก ยี่สิบ นาที แล้วจากนั้นเขาจะจัดการโกโจด้วยโกคุมุงเคียว ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน โจโกะที่กำลังมั่นใจว่าฝั่งตนนั้นกำลังได้เปรียบ แล้วโกโจก็พูดขึ้นมาว่า น่าตกใจจริงๆ โจโกะจึงตอบไปว่า มีอะไรจะแก้ตัวหรือ ไม่ใช่หรอกไอหัวล้าน ตกใจพวกแกที่คิดว่าแค่นี้ก็ชนะผมได้แล้วต่างหาก โกโจพูดพร้อมกับถอดผ้าปิดตาออก โจโกะถึงกับสะดุ้งและเหงื่อตก เฮ้ย ไอ้วัชพืช โกโจชี้ไปที่ฮานามิ นี่เราเจอกันสามครั้งแล้วสินะ มาดูถูกกันซะได้ งั้นเริ่มจากฆ่าแกก่อนเลยแล้วกัน เอาล่ะ เข้ามาสิ ที่บอกว่าอย่าหนีคือพวกแกเองไม่ใช่เหรอ โกโจพูดพร้อมกับค่อยๆเดินเข้าไปหาโจโกะและฮานามิ ทั้งสองจึงเข้าไปโจมตีโกโจ และด้วยผลของการขยายอาณาเขตทำให้การโจมตีของโจโกะโดนตัวของโกโจ แต่โกโจก็ใช้มือเปล่าปัดการโจมตีและเอาขาล็อกพร้อมกับหักแขนของโจโกะจนแขนขาดหลุดออกมา ส่วนฮานามิก็ใช้จังหวะนั้นเข้าไปต่อย แต่โกโจก็เอาแขนของโจโกะที่ขาดเอามากันหมัดของฮานามิได้ จากนั้นก็ไล่ตามโจโกะโดยที่ไม่สนใจฮานามิเลย ฮานามิจึงคิดในใจว่าที่พูดมาเมื่อกี้เป็นแค่การหลอกล่อทางจิตวิทยาเหรอ และฮานามิก็สังเกตว่าโกโจไม่ได้ใช้มุคะเกนปกป้องตัวเองเลย อาจจะเพราะว่าโดนการขยายอาณาเขตเข้าไปก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ให้เปลืองพลังเวทเปล่าๆละมั้ง จากนั้นฮานามิจึงตัดสินใจปลดการขยายอาณาเขตและจะเปลี่ยนมาใช้พลังของตนโจมตีไปที่โกโจ แต่ทันใดนั้นโจโกะก็ตะโกนออกมาว่าอย่าปลดขยายอาณาเขตนะฮานามิ โกโจที่รอเวลานี้อยู่ก็พุ่งเข้าไปหาแล้วจับไปที่แง่งไม้ที่ตาของฮานามิ ได้ยินว่าตรงเนี้ยคือจุดอ่อนของแกสินะ โกโจพูดแล้วก็กระชากแง่งไม้นั้นออกมาจากตาของฮานามิ พร้อมกับพูดออกมาว่า ว่าแล้วใช้ขยายอาณาเขตพร้อมกับพลังต้นกำเนิดไม่ได้สินะ โจโกะที่กำลังมองดูเหตุการณ์ก็คิดในใจว่าที่ผ่านมามันใช้แค่พลังด้านกายภาพอย่างเดียวแต่ก็มีระดับสูงขนาดนี้ GojoSatoru คนอย่างแกมันไม่มีอะไรบ้าง จากนั้นทั้งฮานามิและโจโกะก็พยายามโจมตีโกโจต่อ แต่โกโจก็เล็งไปที่ฮานามิที่มีสภาพร่อแร่จากการโจมตีก่อนหน้านี้ โดยใช้พลังมุคะเกนดันฮานามิติดกำแพงในขณะที่โจโกะพยายามจะขู่ว่า ดูสิยังมีคนอยู่นะใช้พลังแบบนี้จะดีเหรอ แต่โกโจก็ไม่สนใช้พลังมุคะเกนอัดไปที่ฮานามิอย่างรุนแรงจนฮานามิเหลือแต่ซาก แล้วก็ชำเลืองตามองไปที่โจโกะพร้อมกับพูดออกมาว่า ต่อไป ตัดภาพมาที่กลุ่มของเมเมหลังจากรู้ข่าวว่ามีมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงอยู่ที่ชั้นล่างของห้างสรรพสินค้ายูจิก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของมาฮิโตะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าสองคนนี้มันมีประเด็นกันอยู่ เมเมกับอุยอุยจึงได้แยกทางกับยูจิเพื่อที่จะให้ยูจิเข้าไปจัดการกับมาฮิโตะและพวกมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงในชั้นล่างส่วนเมเมกับอุยอุยจะมุ่งหน้าไปที่ชั้น บี สี่ โดยตรงเพื่อหาต้นตอและทำลายม่านพลังให้หมด ยูจิเข้ามาเจอกับวิญญาณคำสาปตั๊กแตนที่ปกป้องโทบาริหรือม่านพลังเอาไว้ ยูจิได้เข้าไปต่อสู้แล้วก็เอาชนะพร้อมกับทำลายม่านได้สำเร็จ แล้วก็ตัดกลับมาที่โกโจอีกครั้ง โจโกะวิ่งหนีโกโจด้วยความหวาดกลัว โจโกะพยายามที่จะใช้คนรอบๆให้เป็นประโยชน์และโจมตีไปด้วย แต่แน่นอนว่าทำอะไรโกโจไม่ได้ พร้อมกับขู่โจโซว่าถ้าไม่ช่วยอะไรอ่ะข้าจะฆ่าแกซะ โกโจคิดในใจว่าตอนนี้มีคนถูกฆ่าเรื่อยๆ ขอโทษที่ช่วยทุกคนไม่ได้นะ เพื่อเป็นการตอบแทนจะปัดเป่าพวกมันให้หมด ยูจิกลับมารวมกลุ่มกับพวกเมเมอีกครั้ง แล้วก็ลงไปชั้นใต้ดินเรื่อยๆ จนได้พบกับชายคนหนึ่ง นั่งอยู่และพูดขึ้นมาว่าทุกคนกลายเป็นสัตว์ประหลาดและขึ้นรถไฟไปหมดแล้ว เหลือแค่ตัวเองที่ถูกทิ้งไว้ พูดยังไม่ทันจบชายคนนั้นก็กลายร่างด้วยพลังของมาฮิโตะและเสียชีวิตลงทันที ซึ่งรถไฟที่ว่านั้นได้มุ่งหน้าไปหาโกโจที่กำลังสู้อยู่ โดยรถไฟเต็มไปด้วยมนุษย์ที่ถูกเปลี่ยนร่าง ส่งมาเพื่อเข้าโจมตีโกโจและคนทั่วไปที่ยังเหลืออยู่ โกโจคิดในใจว่าจะทำแบบนี้ทำไม ในเมื่อถ้ามนุษย์ลดน้อยลง พวกแกจะยิ่งเสียเปรียบไม่ใช่เหรอ แล้วมาฮิโตะก็ได้ออกมาจากรถไฟ พร้อมกับเข้าโจมตีไปที่โกโจ แต่ก็ตีไม่โดนเพราะติดมุคะเคน และจากนั้นก็ได้ปล่อยฝูงชนจากด้านบนที่ฮานามิปิดไว้ก่อนหน้านี้มาเพิ่มอีก แทนที่จะโจมตีไปที่โกโจ มาฮิโตะและโจโซใช้ท่าประสานโจมตีไปที่เหล่าคนบริสุทธิ์ที่ถูกโยนลงมาตายอย่างอนาถต่อหน้าโกโจ คนแล้วคนเล่า สิ่งที่โกโจควรทำคือต้องกางอาณาเขตเพื่อช่วยคนที่ยังไม่ถูกโยนลงมา แต่นั่นก็หมายความว่าคนที่ลงมาแล้วจะต้องตายด้วยอาณาเขตของโกโจด้วยเช่นกัน มันก็จะเป็นการเสียสละส่วนน้อยเพื่อช่วยเหลือส่วนที่เหลือ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนบั่นทอนจิตใจของเกโท เพราะรู้อยู่แล้วว่าโกโจนั้นเลือดเย็นต่างจากยูจิ โกโจคงเตรียมใจไว้แล้วว่าต้องมีการสูญเสีย มีคนตายเกิดขึ้น แต่นั่นมันก็คือการตายที่มาจากพวกวิญญาณคำสาป ไม่ใช่การตายด้วยน้ำมือของโกโจ ถ้าปล่อยไว้ก็จะมีคนตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งไม่ว่าจะดูยังไง สถานการณ์แบบนี้ ฝ่ายวิญญาณคำสาปก็ได้เปรียบอย่างมาก แต่พอมองไปที่โกโจ ทั้งมาฮิโตะ โจโกะ แล้วก็โจโซต่างก็ต้องตกใจ GojoSatoru ได้กางอาณาเขต มุเรียวคูโช หรือพื้นที่ไร้มาตร แต่เป็นการกางอาณาเขตเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาที ซึ่งในช่วงเวลา ศูนย์จุดสอง วินาที คือช่วงเวลาที่โกโจตั้งไว้ตามสัญชาตญาณ โดยผลของมันคือจะทำให้คนผู้ใช้วิชาหรือวิญญาณคำสาปที่อยู่ในอาณาเขตหมดสติทั้งๆที่ยืนอยู่ โดยคนปกติจะได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อย ไม่ถึงขั้นตายหรือพิการ สามารถหายดีได้ภายในสองเดือน เป็นมุเรียวคูโชในระดับที่คนทั่วไปไม่ได้รับความเสียหายมาก ส่วนพวกวิญญาณคำสาประดับพิเศษอาจจะมีผลแค่แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นโกโจจึงเลือกที่จะจัดการมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงก่อน ซึ่งมนุษย์ดัดแปลงกว่า หนึ่งพัน กว่าตัว ได้ถูกชายที่ชื่อโกโจซาโตรุ ผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบัน ฆ่าจนหมดเกลี้ยงด้วยเวลาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า วินาที แล้วทันใดนั้นก็มีคนโยนของบางอย่างมาข้างหน้าของโกโจ พร้อมกับพูดว่า โกคุมงเคียว เปิดทวาร โกคุมงเคียวเป็นเขตแดนที่มีชีวิตและไม่มีอะไรที่โกคุมงเคียวผนึกไม่ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขในการผนึกคือต้องให้เป้าหมายอยู่นิ่งๆหนึ่งนาที ซึ่งแน่นอนว่าจะให้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคุณไสยอยู่นิ่งๆหนึ่งนาทีนั้นเป็นไปไม่ได้เลย หน้าที่นั้นจึงตกเป็นของเกโท ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่เขาพยายามปกปิดตัวเองไม่โผล่ให้คนจากโรงเรียนสายเวทเห็นเลย ซึ่งถือว่าลงทุนมากที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวเองมาเป็นปีๆเพื่อช่วงเวลานี้โดยเฉพาะและแน่นอนโกโจที่เห็นร่างของเกโทโผล่มาก็ต้องสับสนเพราะมั่นใจว่าตัวเองนั้นได้ฆ่าไปกับมือเมื่อปีที่แล้ว นี่มันตัวปลอมเหรอหรือว่าใช้อาคมเปลี่ยนร่าง แต่ว่าดวงตาริคุกันบอกว่านี่คือตัวจริง โกโจพยายามคิดจนเวลาในหัวของโกโจเลยหนึ่งนาทีไปแล้ว ทันใดนั้นโกคุมงเคียวก็ทำงานเข้าผนึกร่างของโกโจ แล้วเกโทก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ได้นะซาโตรุ มาครุ่นคิดระหว่างต่อสู้แบบนี้เนี่ย โกโจจึงถามไปว่า แล้วนายเป็นใคร ฉันก็คือเกโทซุงุรุไงล่ะลืมไปแล้วหรือไง ฉันเสียใจนะ เกโทตอบ ทั้งกายเนื้อและพลังเวทดวงตาริคุกันมันบอกว่านายคือเกโทซุงุรุแต่วิญญาณของฉันปฏิเสธเรื่องนั้นบอกมาซะนายเป็นใคร เฮ้ น่าคลื่นไส้ชะมัดรู้ได้ยังไงเนี่ย เกโทพูดพร้อมกับเปิดหัวให้โกโจดูถึงตัวตนที่แท้จริงที่ยึดร่างของเกโทอยู่ซึ่งนั่นก็คือเคนจาคุ แล้วเคนจาคุก็พูดต่ออีกว่า มันเป็นอาคมที่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสมองไปที่ร่างอื่นก็จะสามารถควบคุมร่างนั้นแถมยังใช้พลังสายเวทที่ติดอยู่ในร่างนั้นได้ด้วย ฉันน่ะอยากได้วิชาควบคุมวิญญาณคำสาปของเกโท รวมทั้งสถานการณ์นี้ แล้วเธอก็ไม่ได้ให้อิริเอะโชโกะจัดการกับศพของเกโทสินะ เกรงใจในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจริงๆ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ร่างนี้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผนึกก็คลายเองแหละอาจจะสักหนึ่งร้อยปีไม่สิหนึ่งพันปีได้มั้ง เพราะเธอน่ะแข็งแกร่งเกินไป มันเกะกะเป้าหมายของฉันน่ะ โกโจพอได้ฟังก็หัวเราะแล้วก็ตอบไปว่า ลืมไปแล้วเหรอว่าก่อนที่โดนผมฆ่าร่างนั้นโดนใครอัดจนน่วมมาก่อน เคนจาคุนิ่งไปสักพัก แล้วก็ตอบมาว่า โอโคสึยูตะเหรอ ฉันไม่เห็นว่าเด็กคนนั้นจะน่าสนใจตรงไหน การเลียนแบบวิชาคนอื่นอย่างไร้เงื่อนไขหรือพลังอาคมไร้ก้นบึ้ง ไม่ว่าอันไหนก็ต้องมีข้อผูกมัดกับวิญญาณของคนที่รักที่สุดเอาไว้ น่าเสียดายนะ แต่เด็กคนนั้นกลายเป็นเธอไม่ได้หรอก หลับให้สบายนะโกโจซาโตรุ ไว้เจอกันที่โลกใหม่ แล้วจากนั้นเคนจาคุก็ได้ผนึกโกโจซาโตรุลงกล่องไปที่เรียบร้อย โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอจบการสปอยมังงะ มหาเวทย์ผนึกมารภาคอุบัติการณ์ชิบุย่า part ที่ หนึ่ง เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ไว้ค่อยติดตามต่อใน part หน้า ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ